โอ้
นี่นี่ตัวนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่พี่น้อง
เห็นบ่เห็นบ่
นี่ครับนี่ครับเดี๋ยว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 ฟังฟังให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน
นี่นี่ตัวนึงนี่ นี่ เห็นบ่วะโอ้ตัวนึงลงมาแล้วตัวนึง
เห็นบ่เอา
อืมตัวนึงลงมาเลย บอกว่าจะลงน้ำอยู่ลงน้ำ
นี่ครับพี่น้องครับเอาเอาเอาเลย
ลงน้ำมันนั่นนี่เด้
ขุบเลยเอาเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้ก็ได้มาไต่แมงดาเนาะพี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับเคยเห็นบ่ครับไต่แมงดาอยู่น้ำสานี่ล่ะพี่น้อง เอาชากับมาน้ำเอาปีกับมาน้ำพี่น้องรุ่นน้ำกันครับ เอาได้แล้วบ่เอา
ได้แล้วอย่างนี้ครับนี่
โอ้คือ
เดี๋ยวตัวนึงพูดอยู่ในน้ำครับมันได้วัวตัวนึง
โอ้ พี่น้องครับ กำลังจับอยู่เนาะ เป็นได้เอา
โอ้ย
ได้บ่
ไปครับพี่น้อง นะครับสองครับ
โอ้ นี่ครับ สองเลยพี่น้อง ปาดมัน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  เอามันแล้วพี่น้อง
มาครับพี่น้อง
ได้สองแล้วใส่ถุงแล้วมัน พกถุงมาพร้อมตัวนี้เอาสองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นับแต้มครับ อยู่จังใดเอา
จะไปลงน้ำเลยครับเด้อ
ฮะ
ลงน้ำลงเร็วๆเด้อครับพี่น้อง
โอ้ลงน้ำมันตื่นเดียว
แมน
โอ้ไปแล้วพี่น้องเฮาลุ้นน้ำกันครับเบิ่งกันยาวๆครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาไต่แมงดาเนาะพี่น้องเนาะ ได้สองแล้วครับพี่น้องครับ อยู่ติดกันเล่นบ่ โอ้พี่น้องอยู่อยู่เฮี้ยงกันเลยเด้เอาชาจับบ่งั้นครับ สองตัวเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าทำอยู่ตัวนึงอยู่สองตัวเลย
คุณครับเอาปีกัน
โอ้โห
แย่งอยู่ทางคุณพี่น้องเป็นไงทางคุณคือบ่เอาปี บ่คือ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย สิได้จักโตเนาะลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่มี
บ่มี
คือเห็นสองตัวเนาะสานี่หลายบ่เนาะพี่น้อง ก็คือมาไต่อยู่น้ำสาครับพี่น้องครับ หุ่นแลนไปแล้วครับเอาปีพอแล้วพี่น้องแต่บ่ได้ครับ แลนจวดเลยเนาะ เป็นไงเอามีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ตัวนึงนี่นี่นี่ตัวนึง
นี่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 พี่น้อง
เนี่ยเห็นบ่
นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ คุบแล้ว ปึ๊บ โอ้เสร็จเลยครับพี่น้อง
โอ้ โหอย่างนี้เลยครับพี่น้องไง หูแม่งหัวมือเอาช่วงนี้เพราะมันแก่หมดแล้ว นะ นี่แหละ มึงด่า
สามแล้วครับพี่น้องสามแล้วครับ โอ้
นี่นี่ตัวนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่พี่น้อง
เห็นบ่เห็นบ่
อู้นี่ครับนี่ครับเดี๋ยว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 ฟังฟังให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน
นี่ตัวนึงนี่ นี่ เห็นบ่วะโอ้ตัวนึงลงไปแล้วตัวนึง
เห็นว่าเอา
อืมตัวนึงลงมาเลย บอกว่าจะลงน้ำอยู่ลงน้ำ
อู้นี่ครับพี่น้องครับเอาเอาเอาเลย
ลงน้ำมันนั่นนี่เด้
ขุบเลยเอาเฮ้ยจิ๊บ อู้เสร็จอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ นี่เอามีบ่ด้วยนี่ โอ้พี่น้องได้ได้ตัวแล้วก็สี่เดี๋ยวได้เนาะ อ๋อมัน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 พี่น้องมานี่ สี่เดี๋ยวครับ
นี่นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงตัวน้อยอันนี้วันลูกมันนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ฮะ
ลูกมัน
ลูกลูกบ่เอาเอาตัวตัวเมีย
นี่
ให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
นี่ลูกมันเด็ก
โอ้นี่ครับพี่น้องเวลาเขาหากินเขาสิหาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ
นี่ตัวลูกมัน
ไตง่อมๆนี่ครับ ลงไปแล้วพี่น้อง ลงน้ำนี่ตื่นได้เนาะสัตว์จวดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นแมงดาแก่แล้วเนาะครับ พวกหมู่นี่สิมาวางไข่เนาะพี่น้องเนาะ พร้อมที่จะวางไข่เนาะครับ นี่ครับพี่น้องเฮาก็ไต่น้ำขอบสาไปจังซี่เนาะครับ แย่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เฮาก็แย่งน้ำขอบสาไปจังซี่เนาะครับ เดี๋ยวก็พ้ออีกครับพี่น้อง คาดว่าสิมีหลายตัวอยู่ดอกสานี่พี่น้อง เบิ่งนำกันพี่น้องลุ้นกันยาวๆครับ เป็นแนว
นี่เหรอ
มิดซีรี
มันเอาตัวเดียวลง โอ้ผม
โอ้คือบ่มีเนาะมาแก่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย เป็นแนวปีใดตัว บ่บ่ทันได้เห็นบ่
บ่ได้ บ่บ่
โอ้ได้สี่ตัวพี่น้อง ไปสาใดอีกเฮาเฮาจังไดนี่ มีอีกบ่จักสา สาใดมีแมงดาเนาะนี่เนาะ เอาพี่น้องลองแย่งกลับไป ย่างกลับไปหม่องเก่าก่อนพี่น้องแล้วหาขึ้นมาอีกครับ นี่ครับพี่น้องพอแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยฮึบ ไปแล้ว
โอ้ของแท้เด้อครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ตัวผู้ของตัวเมีย
คิดว่ามันตุบเมียวะ
ฮะ
ตุบเมีย
ตัวเมียเนาะ
อืม
เอาถือว่ามันคือเก่าล่ะ
ดูเต็มท้องอยู่
ไข่เต็มท้อง ได้คือเก่านะเอารถ นี่ครับพี่น้องก็เป็นตัวที่หาเนาะพี่น้องครับ แย่งกลับมาหม่องเก่าพี่น้องพ่อคือเก่าครับ
ยังมันอยู่ไปทาง
แสดงว่าบ่อยบ่อยขึ้นมาเลยเนาะ เอาพี่น้องครับลุ้นกันอีกเบิ่งกันยาวๆครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับนี่ตัวหนึ่งพี่น้องเอาย่าจัดการมี เจ้า
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวที่เดือดไปนอน
ตัวผู้ให้ตัวเมีย ได้บ่เนาะพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ครับ
ที่เดือดแขกว่า ที่ว่าเนาะเนาะ
คือบ่เอา
ยังมันสีได้บ่ได้เด้อพี่น้องเลย
ลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง
นั่นน่ะโอ้ไปแล้วคน
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องนั่นๆครับ ยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่พี่น้อง อยู่เลือกแค่ ฟึบเลย ฮึบ จุ๊บ
โอ้ห่างเลยเดี๋ยวบ่ได้พี่น้องเลย
นี่ อุ้ยมืออาชีพ
เออ
หึ
แม่ถือถือถือบัตรแล้วครับโอ้
ตอดแล้วตอดแล้ว โอ้ มืออาชีพครับพี่น้องครับ
แม่ครับ โอ้ตัวผู้ตัวนี้แม่
ตัวผู้วะ
ไข่ออกแล้วไข่ออกแล้ว
โอ้เอาตัวผู้จั่งใดคือไข่ออก
ไข่หลังมันเนาะ
โอ้ยเอาเลยเด้อพี่น้องตัวผู้ไข่ออกครับ
ดีจนไข่หลังแตกเนาะ
โอ้ เอาตัวที่หกเนาะพี่น้องเนาะสานี่ครับ ย่างวนไปวนมาได้คือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้บ่เป็นตะลงน้ำเด้อน้ำขุ่นเด้อพี่น้องเด้อแต่แมงดาเราต้องอยู่เทิงๆไว้เนาะ พี่น้องเฮาหาอีกครับ ต้องพ้ออีกละต้องมีอีกละ แต่เก่าหลายเด้อพี่น้องสานี่ครับ มาเอาเทื่อละยี่สิบสามสิบโตเด้อพี่น้อง คือมันสิเบิดบุพี่น้องเอ้ยมาเอาดูหลายครับ หาเบิ่งอีกจักหน่อยพี่น้อง ครับพี่น้องครับก็ บ่มีพี่น้องเบิดแล้วครับพี่น้องครับ คุณเอาชาเราก็เอาไปแล้วพี่น้องแมงดา ได้หกตัวแล้วพี่น้อง ใช่ล่ะเอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งดู เป็นไดมีตัวผู้ตัวเมียจังได
ตัวผู้มีอยู่ตัวผู้แม่เขามีอยู่
โอ้ได้หยังแน่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้เอาเอาใส่ไว้บ่ให้มันตายเนาะ
งาน
นี่ครับพี่น้อง
เอาไว้มันกินผักกุ้ง
อืม พี่น้องได้หกหกหกตัว นี่เนาะพี่น้องเนาะ มาข้าวเดียวพี่น้อง
นี่ตัวนึงครับพี่น้อง
น้ำเอาปีตัวหนึ่งพี่น้อง นี่เอาปีก็ได้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
พอแย่งว่าท่านพอแล้วครับ
นี่ครับ
ตัวผู้เลย
อู้อู้อู้ออกแล้วออกแล้วพี่น้อง โอ้จังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ